ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอิสรีจะจำได้ตอนนั้นคุณอนัญญพัฒน์ยังไม่มาจัดรายการกับเราเนาะ
ค่ะ
ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยผมจัดหัวข้อประมาณนี้เลย แต่เป็นสัญญาณร้ายท้ายปีที่ผมจับได้เองนะครับผมบอกว่ามีสัญญาณร้ายท้ายปีตอนนั้นคุณวัชรินทร์คุณเจเจยังอยู่เมืองไทย
อืม
ไม่รู้ตอนนี้ตื่นมาฟังรายการเราหรือยัง
ฟิตค่ะฟิตน่าจะตื่นแล้วนะ พี่เจเจ
ยังยังจำได้ว่ายังโดนไม่รู้คุณอิสรีหรือคุณวัชรินทร์แซวว่าเอ๊ะเอ่อมันเพิ่งจะกลางปีนะมันเพิ่งจะมิถุนานะแต่ว่านั่นเป็นสัญญาณที่ผมเห็นค่อนข้างชัดเจนก็เลยออกมา มาพูดเรื่องนี้นะครับวันนี้เนี่ยปรากฏว่าสัญญาณร้ายมันชัดเจนยิ่งขึ้นครับทั้ง IMF ทั้ง World Bank เนี่ยเขาออกมามาเตือนค่อนข้างชัดเจนนะครับออกมาเตือนค่อนข้างชัดเจนดูไปที่ World Bank ก่อนนะครับแล้วพอออกมาเตือนเนี่ยจริงๆสองสององค์กรเนี่ยนะครับทั้ง IMF ทั้ง World Bank เนี่ย เขาก็เตือนมาเป็นระยะระยะแต่คราวนี้เขาจะมีมีประชุมร่วมกันระหว่างทั้ง IMF และ World Bank เนี่ยเขามีออกแถลงการร่วมแถลงการร่วมก็เป็นการเตือนโลกอีกก็เลยต้องเอามาเล่าสู่ท่านผู้ฟังคุณวันนี้ฟังกันนะครับเอาที่ที่
ค่ะ
World Bank ก่อนนะครับที่ World Bank เขาเตือนอะไรนะครับ World Bank เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้นะมันมีสัญญาณชัดเจนที่เศรษฐกิจโลกเราจะถดถอย มีสามสัญญาณชัดเจน นะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงนะ นะยังอยู่ในระดับที่สูงยังไม่มีวี่แววว่าจะลดลงหลายท่านที่ติดตามข่าวสหรัฐถึงแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอัตราดอกอัตราเงินเฟ้อก็ยังไม่ยอมลงนะยังไม่ยอมลงเนาะอันที่สองอัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นอ่าอันนั้นก็เป็นสัญสัญญาณ อันที่สองที่บอกว่าโลกเราจะถดถอยอันที่สามภาระหนี้สินที่แต่ละประเทศกำลังมีเพิ่มขึ้น นะมีกำลังมีเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลาย อันนี้เป็นอันตราย นะครับเป็นสัญญาณที่บอกว่าเศรษฐกิจโลกจะจะถดถอยไม่ได้ส่งสัญญาณเฉยๆนะครับคุณอนัญญพัฒน์คุณเอสรี
ค่ะ
คุณเดวิดมอลพาสประธานธนาคารโลกยังบอกว่าเราได้ปรับลดการคาดการณ์ เศรษฐกิจปีหน้าลงแต่เดิมคาดไว้ว่าจะเหลือประมาณสักจะจะโตประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับล่าสุดที่ผ่านมา เดวิดมอลพาสประธานธนาคารโลกบอกว่าเศรษฐกิจโลกจะโตเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หายไปเยอะพอสมควรแล้วก็เข้าใกล้ภาวะที่เรียกว่าภาวะถดถอยเป็นอย่างมากนะครับและสิ่งที่ธนาคารโลกเป็นห่วงก็คือว่าคนยากคนจนในประเทศต่างๆเนี่ยจะมีปัญหามากขึ้นไปอีก นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับธนาคารโลกก็บอกว่ามีคนทั้งเจ็ดสิบล้านคนทั่วโลก ที่เข้าสู่ภาวะยากจนที่สุด อันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบสาม นั่นก็เป็นสิ่งที่ที่ลำบากอยู่แล้วนะครับเฉพาะโควิด สิบเก้า แล้วพอมีสงครามยูเครนมาเกิดขึ้นนะครับกับกระทบกับ supply chain ทำให้ราคาพืชพันธุ์ธัญญาหารแพงขึ้นราคาพลังงานแพงขึ้นเนี่ยก็ยิ่งส่งผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้โลกทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยธนาคารโลกก็บอกว่าการที่ธนาคารธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย พยายามจะต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งเราเคยเล่าไปแล้วนะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่คือทำให้ภาวะเงินเฟ้อมันมันดีขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันก็ต้องแลกกับเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลงหรือถดถอยลงนะครับธนาคารโลกพูดชัดครับการที่ธนาคารกลางทั้งโลกเนี่ยทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยถดถอยลงไปนะครับธนาคารโลกยังมีตัวเลขด้วยนะครับคุณอิสรีคุณอนัญญพัฒน์ว่า
ค่ะ
รายได้คนเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ย นะมันลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบสามสิบกว่าปี
อืม
นะนับตั้งแต่มีการวัดรายได้เฉลี่ยประชากรทั่วโลกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็ประมาณ สามสิบสอง ปีเนี่ยรายได้ลดกันไป สี่เปอร์เซ็นต์ เลยอันนั้นก็เป็นเป็นความเป็นสัญญาณร้าย จาก ธนาคารโลกนะครับส่วนสัญญาณร้ายจาก IMF นะครับสัญญาณร้ายจาก IMF เนี่ยนางคริสคริสตาลีนาจอร์เจวาผู้อำนวยการ IMF เนี่ย ก็พูดเช่นเดียวกันครับว่า ภาวะเลวร้ายที่สุดนั้นรออยู่เบื้องหน้า นะครับภาวะเลวร้ายที่สุดนั้นรออยู่เบื้องหน้าแล้วก็ปีหน้าเนี่ย
อืม
IMF คาดว่าเศรษฐกิจโลกจะโตเหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะตัวเลขดูดีกว่าธนาคารโลกหน่อยนะครับธนาคารโลกบอกว่าปีหน้าโลกเราจะโต หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ IMF บอกว่าจะโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีนี้ IMF ก็ยังคงเอาไว้ว่า โลกเราจะโตประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับภาวะเลวร้ายที่รอที่อยู่เบื้องหน้าที่ IMF กังวลคืออะไรกังวลก็เพราะว่า ประชาชนจำนวนมากนั้นจะได้รับความเดือดร้อนจากเศรษฐกิจที่ถดถอยในปีหน้านะครับแล้วก็การขยายตัวในปีหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นการขยายตัวที่อ่อนที่สุดคือการเป็นการเติบโตที่อ่อนแอที่สุดของโลกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่ง ที่เกิดขึ้นมากไปกว่านั้นนะครับยังบอกว่าเศรษฐกิจโลกมากกว่าหนึ่งในสามจำนวนประเทศในโลกนี้เนี่ยนะครับ มากกว่าหนึ่งในสามจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจหดตัวในปีนี้หรือปีหน้า ในปีนี้หรือปีหน้าหนึ่งในสามบนโลกนี้แหละไม่รู้ว่าคุณอรัญญพัฒน์คุณอิสรีคิดว่าจะรวมประเทศไทยด้วยหรือเปล่านะครับ
<chuckles>
แล้วก็สามสามปัจจัยสำคัญที่ IMF บอกว่ากระทบกับเศรษฐกิจโลกก็คือสงคราม นะครับการที่รัสเซียส่งทหารไปโจมตียูเครน อันที่สองวิกฤตค่าครองชีพที่เกิดขึ้นจาก เงินเฟ้อทั่วโลกที่ยังสูงอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีตัวเลขให้ดูกันบ้างและอันที่สามการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนซึ่งถือว่าวันนี้ก็ใหญ่เป็นอันดับ สองของโลกนะครับเป็นสามปัจจัยหลัก นะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจโลกมันมีความเสี่ยงถดถอยมากหนึ่งในสามของประเทศทั้งโลกจะถดถอย จีนในปีหน้าเนี่ยนะครับ เอ่อ IMF บอกว่า จะโต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้จะโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะนึกออกใช่ไหมครับว่าตัวเลขนี้มันก็ต่ำกว่าตัวเลข เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราเคยเห็นนะครับบางบางปีบางช่วงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเศรษฐกิจจีนนะครับแต่ปีนี้จะโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่สหรัฐปีนี้โตแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ว่าต่ำแล้วนะครับคุณอนัญญพัฒน์คุณเดชรีปีหน้าจะโตแค่
อืม
หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
นะนั่นก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับสิ่งที่ IMF ก็ออกมาเตือนว่าเนี่ยจะโตกันแค่นี้นะ โตแค่นี้ไม่พอเรื่องเงินเฟ้อก็จะจะเยอะด้วยแหละเงินเฟ้อจะเยอะด้วยปีนี้เฉลี่ยแล้วเงินเฟ้อเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับท่านผู้ฟังจะดีจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปีถัดไปจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เป็นภาพตัวเงินเฟ้อแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็จะอยู่กับภาวะเงินเฟ้อที่สูง นะไปอีก สองสาม ปีและจะอยู่กับภาวะเศรษฐกิจที่เรียกว่า โตน้อย ไปอีก สองสาม ปีนะครับเศรษฐกิจไม่โตรายได้เราน้อยแต่ภาวะข้าวของ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อมันสูงขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่น่ากังวลฟังแล้วไม่เหมาะจะเป็นข่าวเช้าวันจันทร์เลยนะที่จะมาเล่าให้ฟังคุณอนัญพัฒน์
<chuckles> อืมค่ะแต่ข้อมูลกับข้อเท็จจริงก็เป็นสิ่งสำคัญในการคิดวางแผนตัดสินใจในการดำเนินชีวิตนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้อาจารย์เจาะลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะว่าและเราควรจะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างในการรับมือเรื่องนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์คะเชิญต่อเลยค่ะ
ครับก็ อันนั้นก็เห็นสัญญาณร้ายเข้าไปแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีนี้ เรามาดูกันนิดนะครับว่าตัวเลขสัญญาณร้ายที่ IMF ก็ส่งออกมาเนี่ย นอกจากจะพูดถึงสหรัฐพูดถึงจีนพูดถึงโลกแล้วเนี่ยนะครับก็ยังพูดถึง ประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลาย นะครับประเทศที่เรียกว่า Advanced Economy เนี่ยประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับปีนี้เศรษฐกิจในบรรดาในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะเติบโตประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ โทษปีที่แล้วปีที่แล้วปีนี้จะเหลือแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หายไปมากกว่าครึ่งใช่ไหมครับแล้วปีหน้าจะหายไปมากกว่าครึ่งอีกคุณอนัญญพัฒน์คุณอิสรีจะเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประเทศเกิดใหม่ประเทศกำลังพัฒนาเช่นประเทศไทยประเทศจีนประเทศอินเดียเนี่ยนะครับปีที่แล้วโต หกจุดหก ปีนี้โต สามจุดเจ็ด ปีหน้าจะโต สามจุดเจ็ด เช่นเดียวกันก็เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณความอ่อนตัวทางเศรษฐกิจ ทั้งโลกเลย นะครับในสหรัฐนั้นบอกไปแล้วนะครับปีนี้โต หนึ่งจุดหก ปีหน้าจะโต หนึ่งจุดศูนย์ ใน ยุโรป ในยุโรปนะครับ ปีนี้จะโต สามจุดหนึ่ง ปีหน้าโต ศูนย์จุดห้า แทบจะไม่โตเลยยุโรปนะครับ ทางด้านตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียกลางนะครับปีนี้โต ห้าจุดศูนย์ ปีปีหน้าโต สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เองคุณอนัญพัฒน์คุณอิสรี
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในประเทศเกิดใหม่ประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียเหมือนพวกเราเนี่ยปีนี้โต สี่จุดสี่ ปีหน้าดีขึ้น
อืม
ปีหน้าดีขึ้น สี่จุดเก้า นะเป็นเพราะว่าแรงขับเคลื่อนจากจีนเราเห็นตัวเลขจากจีนส่วนประเทศลาตินอเมริกาและคาริบเบียนเนี่ยปีนี้โต สามจุดห้า ปีหน้าหายไปครึ่งหนึ่งเหลือโต หนึ่งจุดเจ็ด นะครับส่วนซับซาฮารันแอฟริกาเนี่ยปีนี้โต สามจุดหก ปีหน้าจะโตใกล้เคียงกันที่ประมาณ สามจุดเจ็ด นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่ IMF ส่งสัญญาณมาว่ามันทั้งโลกเนี่ยอ่อนแรงไปพอสมควรนะครับอ่อนแรงไปพอสมควรทีนี้มันมีประเทศไหนบ้างในโลกนี้ที่เราควรค่าแก่การดูว่าเศรษฐกิจเราควรจะดูแค่ไหนมากน้อยอย่างไร ก็ต้องบอกว่าสองยักษ์ใหญ่เนี่ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับท่านผู้ฟังก็คือสหรัฐกับจีน เพราะว่าสองประเทศเนี่ยเป็นประเทศซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นที่หนึ่งกับที่สองของโลกนะถ้าคุณ อรัญพัฒน์คุณอิสรีมีเครื่องเครื่องมีโทรศัพท์อยู่ในมือก็ลองดูนะครับว่าสหรัฐเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจยี่สิบห้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ยี่สิบห้าล้านล้านล้านสองตัวดอลลาร์สหรัฐส่วนจีนเนี่ยประมาณ ยี่สิบจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเอา สามสิบเจ็ดบาทคูณเนี่ยก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจสองประเทศเนี่ยมากมายมหาศาล
อืม
อืม
ค่ะ
ของไทยเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงหกแสนล้านนะครับ
ค่ะ
จีนเนี่ยยี่สิบล้านล้านเพราะฉะนั้นใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่าอันดับสามซึ่งคือญี่ปุ่นแค่ประมาณสี่ล้านล้านญี่ปุ่นเยอรมันนี่ใกล้เคียงกันญี่ปุ่นใหญ่กว่าเล็กน้อยเยอรมันเป็นที่ที่สี่ส่วนที่ห้าเป็นอินเดีย สามจุดห้า ล้านล้านประมาณนั้นรองลงไปเป็นสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค ฝรั่งเศสแคนาดารัสเซียนี่สองล้านล้านอิตาลีประมาณสองล้านล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สหรัฐเติบโตมากเติบโตน้อยการที่จีนเติบโตมากเติบโตน้อยเนี่ย เป็นเรื่องที่เรียกว่ากระทบ แน่ๆกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลก นะครับกระทบกับการเศรษฐกิจของโลกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในปีหน้าเนี่ยยกเว้นจีนประเทศเดียวนะครับที่จะเติบโตมากขึ้น จีนเนี่ยปีนี้เติบโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าเป็น สี่จุดสี่ แต่ในเขตพื้นที่ยุโรปเนี่ยโต ศูนย์จุดห้า จาก สามจุดหนึ่ง ปีนี้ปีหน้าลดลงเหลือ ศูนย์จุดห้า สหรัฐ หนึ่งจุดหก เหลือ หนึ่ง เห็นไหมครับประเทศพัฒนาแล้ว สองจุดสี่ เหลือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ยหดตัวหมดเลยหดตัวหมดเลยนั่นคือสิ่งที่ IMF บอกว่าหนึ่งในสามของประเทศบนโลกนี้จะหดตัวนะครับส่วนประเทศ เกิดใหม่ประเทศในเอเชียทั้งหลายประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ย แม้ว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะโตเท่าปีนี้คือ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ดูขนาดเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันเล็กนะครับถึงแม้ว่าจะเติบโตกัน เท่าเดิมก็ไม่สามารถฉุดกำลังซื้อ ของโลกขึ้นมาได้นะครับแล้วยุโรปเนี่ยไม่รู้คุณอัญญพัฒน์คุณอิสรีวางแผนไปเที่ยวกันหรือยังเนี่ยนะครับแต่ยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะสามประเทศยักษ์ใหญ่เช่นเยอรมันฝรั่งเศส อังกฤษเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่ไม่ดีเลย
อืม
นะครับปีหน้าเนี่ย ปีนี้เนี่ยก็ลดลงกว่าปีที่แล้วกันประมาณครึ่งหนึ่งหมดเลยปีหน้าเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลย
ค่ะ อืม
ครับโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหดตัวหรือติดลบนะครับอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับอันนั้นเป็นสัญญาณที่เรียกว่าประเทศในยุโรปเนี่ย ตัวประเทศก็อาจจะเล็กแต่ว่าขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่
ค่ะ
เมื่อเมื่อเขาไม่โตเนี่ย เราก็เราก็เดือดร้อนแน่ๆเพราะโลกไม่โตทีนี้กลับมาดูในอาเซียนของเรา กลับมาดูในอาเซียนของเราเนี่ยผมขออนุญาตดูเฉพาะห้าประเทศคือประเทศไทยเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ก่อน นะครับก็จะเห็นได้ว่า ปี หน้าเนี่ยนะครับปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจมีประเทศไทยที่จะขยับดีกว่าปีนี้ปีนี้เราจะโตประมาณ สองจุดแปดถึงสามเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ฟัง ปีหน้าเราจะโตประมาณ สามจุดเจ็ดถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ปีหน้าเราจะดีขึ้น แต่ว่าดูปีนี้นะครับปีนี้เวียดนามโตเจ็ดนะนะมาเลเซียโต ห้าจุดสี่ อินโดนีเซียโต ห้าจุดสาม ฟิลิปปินส์โต หกจุดห้า ส่วนสิงคโปร์โตสามปีหน้าเนี่ยนอกจากประเทศไทยแล้วประเทศอื่นๆโตลดลงลดลงหมดเลยนะครับเวียดนามจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หกจุดสอง มาเลเซียจาก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เหลือ สี่จุดสี่ อินโดนีเซีย ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า นะครับฟิลิปปินส์ หกจุดห้า เหลือ ห้าจุดเก้า และสิงคโปร์ สาม เหลือ สองจุดสาม นะครับมีประเทศไทยประเทศเดียวโดยรวมๆถ้าไม่นับสิงคโปร์เนี่ยนับห้าประเทศมีไทยเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ย
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจโดยรวมเราจะโตลดลงจาก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เหลือ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับส่วนประเทศเพื่อนบ้านเราที่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับกัมพูชาปีนี้ บรูไนปีนี้โต หนึ่งจุดสอง ปีหน้าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเป็น สามจุดสาม ไม่ดีขึ้นเล็กน้อยดีขึ้นพอสมควร กัมพูชาปีนี้ ห้าจุดหนึ่ง ปีหน้าจะเป็น หกจุดสอง ยังโตได้สปป.ลาวเนี่ย ปีที่แล้ว สองจุดหนึ่ง ปีนี้ สองจุดสอง ปีหน้า สามจุดหนึ่ง เมียนมาปีก่อนหน้านี้ลบไปเยอะเลยนะครับปีนี้จะโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะโตได้ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวียดนามนั้นรายงานไปแล้วว่าจะโต เจ็ด ในปีนี้และ หกจุดสอง ในปีหน้าอันนั้นเป็นภาพที่ ที่เป็นภาพเศรษฐกิจที่เรียกว่าเอเชียเรายังพอได้อาเซียนเรายังพอได้นะครับส่วนใน ประเทศที่เป็นคู่เจรจาหรือประเทศที่เรารู้จักกันเยอะๆเนี่ยนะครับ จีนรายงานไปแล้วว่าปีหน้าจะโตขึ้นกว่าปีนี้ปีนี้โต สามจุดสอง ปีหน้าโต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ฟังอินเดียปีนี้โต หกจุดแปด ก็จะลดลง หกจุดหนึ่ง ในปีหน้าญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งต้องดูให้ดีนะคุณอิสรีนี่คนนี้เป็นแฟนคลับญี่ปุ่นแน่ๆนะฮะและคุณอนัญญพัฒน์นะครับ
<chuckles>
ค่ะ
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเราเนี่ยผมจับสัญญาณเราเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นในทุกเรื่องนะแต่เดิมตอนที่ เรียนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมได้ทุนไปทำวิจัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยอะไรฮิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยอีกหกเดือนมันจะมาฮิตที่เมืองไทย
อืม
เพลงสินค้าอาหารเนี่ยจะเป็นจะเดินเทรนด์นั้นเลยเดาได้เลยนะครับแต่ตอนหลังพอดูภาพเศรษฐกิจพอโตขึ้นมาเนี่ย เห็นภาพเศรษฐกิจเนี่ยญี่ปุ่นเป็นสังคมสูงวัยเราก็เป็นสังคมสูงวัยญี่ปุ่นติดกับดักการเติบโตเราก็ติดกับดักเราจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับวันนี้ถ้าอยากแก้ปัญหาเศรษฐกิจเมืองไทยได้ต้องไปเรียนรู้ว่าญี่ปุ่น ทำไมติดกับดักทำไมก้าวข้ามไม่ได้ญี่ปุ่นปีนี้โต หนึ่งจุดเจ็ด ปีหน้าโต หนึ่งจุดหก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่แถวๆนี้มานานนะครับเหมือนกับที่ช่วงเช้าที่คุณอิสรีรายงานไปเรื่องตอนนี้ญี่ปุ่นก็ต้องจะกลับจะผลักดันให้กลับมามีความสามารถในการแข่งขันใหม่มีการรวมมหาวิทยาลัยชั้นนำเพื่อจะรับเงินจากรัฐบาลไปทำวิจัยใช่ไหมครับก็เป็นข่าวที่ที่สำคัญนะว่าหลังผมจะมาเล่าเรื่องนั้นให้ฟังเพราะว่าเวลาเราพูดถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยเราจะพบว่าญี่ปุ่นก็ตกลงไปเรื่อยๆญี่ปุ่นก็ต้องพยายามดิ้นรนแต่ก็ติดแบบนี้มา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
ไม่รอดอันนี้ก็ก็เกริ่นๆแล้วกันว่าใครที่รับผิดชอบเศรษฐกิจไทยไปดูญี่ปุ่นหน่อยแล้วกันนะครับเกาหลีก็จะทรุดลงกว่าปีนี้นะครับปีนี้โตประมาณ สองจุดหก ปีหน้าโต สองจุดศูนย์ ตัวเลขนี้เอามาจาก IMF นะครับไต้หวันปีนี้โต สามจุดสาม ปีหน้าก็จะโตลดลงเหลือ สองจุดแปด ออสเตรเลียจาก สามจุดแปด ปีนี้เหลือ หนึ่งจุดเก้า ในปีหน้า เช่นเดียวกับนิวซีแลนด์นะครับจาก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จะโตแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าฮ่องกงปีนี้ติดลบปีหน้าจะโตกลับมาดีหน่อยที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นก็เป็นตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจนะครับที่ที่เอามาให้ดูกันว่ามันจะเป็นแบบนี้นะส่วนเงินเฟ้อมันจะยังอยู่กับเราไปนะครับคุณอิสรีคุณอนัญญพัฒน์ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับต้องระมัดระวังกันให้ดีเงินเฟ้อยังจะอยู่กับเราไปนะครับปีนี้สหรัฐเงินเฟ้อ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกปีหน้าจะลดลงไปเหลือ สามจุดห้า แต่ก็ยังอยู่นอกเป้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มสหรัฐก็จะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก หลายระลอกอันนั้นต้องระวังให้ดีกระทบกับประเทศไทยแน่ ยุโรปปีนี้หนักครับเงินเฟ้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศษแต่ปีหน้าก็ยังหนักอยู่นะครับประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ยูโร area นะครับส่วนสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะประมาณ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่ายุโรปโดยภาพรวมนะครับปีหน้าประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สหราชอาณาจักรหนักเลย นะครับหนักเลยแล้วก็ปีนี้ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเงินเฟ้อ เก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหนักขนาดที่เรียกว่าสังเวยต้องปลดรัฐมนตรีคลังสังเวยไปเลย
อืม
นโยบายสับสนนะครับจะปราบเงินเฟ้อจะให้คนหยุดใช้จ่ายดันจะไปลดภาษีภาษีสัญญาณสับสนค่าเงินปอนด์ดิ่งก็เลยต้อง ถือโอกาสไม่ถือโอกาสก็ต้องมีใครสักคนรับผิดรัฐมนตรีคลังคนนี้แล้วก็รับผิดไปนะครับเอเชียเรายังภาพรวมๆยังดีครับท่านผู้ฟังเงินเฟ้อปีนี้เฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นเงินเฟ้อปีหน้าจะประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปีนี้ซึ่งโต สองเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ยังยังจะมีภาวะเงินเฟ้ออ่อนอยู่ในปีหน้าคือ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จีนคุมเงินเฟ้อได้ดีนะครับปีนี้ สองจุดสอง ปีหน้าก็ สองจุดสอง แล้วอินเดียปีนี้เงินเฟ้อ หกจุดเก้า ปีหน้าจะเป็น ห้าจุดหนึ่ง อันนี้คือจีนภาพที่จีนเงินก็ไม่เฟ้อเศรษฐกิจก็พอโตได้เนี่ยทำให้อย่างที่คุณอิสรีบ่นไปเมื่อเช้าเรื่อง zero COVID ของจีน นะครับเรื่องที่
<chuckles> ดิฉันไม่ได้บ่นค่ะนักลงทุนและนักธุรกิจเขาสะท้อนมา
ครับคือคือ
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณอิสรีจะจำได้คุณอนันทพัฒน์ครับผมเนี่ยฟันธงในรายการนี้ผมผมมองว่าไม่เห็นประเด็นที่จีนจะต้องเปิดประเทศ
อืมเพราะเขามี
อืม
คือ
ในประเทศอยู่
ใช่หนึ่งเศรษฐกิจในประเทศเขาแข็งแรงนะสองเขา zero COVID ก็เพราะว่าคนเขาพันสี่ร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาปล่อยให้ติดเนี่ยเขาคุมยากมากแล้วก็ยึดอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นไม่มีเหตุผลที่อยู่ดีเขาจะมา
อืม จะมาถอย
ปรับนโยบายของใช่
อืม
แล้วการที่เขาไม่ปล่อยนักท่องเที่ยวของเขาออกมาเที่ยวทั่วโลกปล่อยเที่ยวในประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังได้ประโยชน์อยู่นะ
ส่งผลดีมากกว่า
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นผมไม่เห็นประโยชน์ของจีนนะคือถ้าเกิดจีนบอกเปิดประเทศแล้วจีนได้ประโยชน์ร่วมกับโลกผมถึงจะเชื่อว่าจีนเขาถึงจะเปิด
อืม
แต่ถ้าจีนเปิดประเทศนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับแล้วเขาเสียประโยชน์แต่โลกได้ประโยชน์แต่ผมมองไม่เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกซึ่ง สายตะวันตกซึ่งรังเกียจเดียดฉันต่อว่าเขาตลอดเวลาเนี่ยผมเป็นผมผมก็ไม่มีทางเปิด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาไทยรักไทยอะไรเนี่ยก็ต้องต้องเผื่อใจเผื่อความผิดหวังไว้หน่อยนะเผื่อความผิดหวังไว้หน่อยผมว่านั้นเป็นเรื่องที่ที่เราจะต้องทำใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะครับส่วนภาวะเงินเฟ้อใน
อืม ค่ะ
อาเซียนในประเทศหลักๆเราเนี่ย คุณอนัญพัฒน์คุณอิสรีครับเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเนาะ ในไทยเราปีหน้าจะลดเหลือ สองจุดแปด นะครับปีนี้ หกจุดสาม ก็ใครที่กังวลเรื่องเงินเฟ้อก็น่าจะพอเบาใจได้ซึ่งนี้ก็ตรงกับสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือในหลายๆหน่วยราชการคาดหวังนะครับเวียดนามปีนี้เงินเฟ้อ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็ยังอยู่ระดับเดิมคือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียปีนี้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าลดลงนิดนึงเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียปีนี้ สี่จุดหก ปีหน้าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น ห้าจุดห้า ต่างไปจากฟิลิปปินส์ซึ่งปีนี้ ห้าจุดสาม ปีหน้าเงินเฟ้อจะลดลงเหลือ สี่จุดสาม สิงคโปร์ปีนี้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นเงินเฟ้อ ในประเทศพวกเรานะครับในประเทศพวกเราซึ่งก็เรียกว่ายังยังมีเงินเฟ้อในระดับหนึ่งอยู่ยังจะไม่ไป ง่ายๆยังจะไม่ไปง่ายๆแต่ทั้งสองท่านจำประเทศที่เงินเฟ้อระดับโลกได้ไหมครับ เวเนซุเอลา
อืม
เวเนซุเอลา
ค่ะ
แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ้โอ้โหเลยนะครับปีนี้เนี่ยสองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปีหน้ายังจะอยู่ที่
โอ้
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวเนซุเอลาเนี่ย
อืม
เป็นประเทศซึ่งแหมวันหลังวันหลังเราน่าจะเจาะลึกเคยเจาะลึกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เป็นประเทศที่เรียกว่าร่ำรวยน้ำมันเยอะที่สุดในโลกนะน้ำมันสำรองเยอะที่สุดในโลกแต่กลับเผชิญกับความแย่
อืม ยังมีวันนี้ ค่ะ
อาร์เจนตินาซูดานนี่สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตุรกีอิหร่านเอสโตเนียเป็นประเทศที่เงินเฟ้อสูงติดระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสัญญาณร้ายซึ่งถ้าคุณอิสรีถามว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก็ตอนนี้ งดใช้จ่ายถือเงินสดงดขยายการลงทุนนะครับก็ระมัดระวังตัวอย่างที่สุดอันนั้นสำหรับแค่เอกชนพวกเรานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เอกชนเขาจะทำตัวแบบนั้นส่วนประชาชนเนี่ยต้องทำใจเลยว่าข้าวของจะแพงไปอีกระยะหนึ่งแล้วก็งานการจะหายากเงินเดือนจะขึ้นกันน้อยครับ
<chuckles> อืม ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
มีเงินในมือช่วงนี้ก็
อ้อ เก็บ
เกร็งเอาไว้หน่อยนะคะทำตัวเกร็งๆเอาไว้นะคะ
<chuckles>
แล้วก็จับตาดูให้ดีค่ะสำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่
ค่ะ
มันจะส่งผลต่อไปอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ต้องอดทนเอาไว้อย่าเพิ่งรีบไปเที่ยวต่างประเทศครับ
ใช่ไหมคะ ไม่ควรใช่ไหมคะ?
<laughs> อดทนไว้ก่อนถือเงินสดไว้ก่อนครับ
อ้อ เก็บ
เอา
อืม
เงินสดไว้กับตัว
ไปอาจจะเจออาจจะเจอโควิดใหม่ๆขึ้นมาด้วยผมว่าถ้าถ้าเป็นผมแนะนำก็คืออยู่ในประเทศเที่ยวในประเทศใช้ในประเทศมองไปร้านเล็กๆร้านแผงลอยร้านรถเข็นช่วยเขาบ้างนะครับลดลดการซื้อร้านสะดวกซื้อบ้างก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ
โอ้ อืม
อืมค่ะ
อ๋อ
บางท่านก็บอกว่าแหมพักมาสองปีกว่าแล้ว ขอไปสักนิดนึง แล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะ เราเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่าน แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในภาคส่วนไหนของสังคมนะคะ ขอให้เราฟันฝ่าสถานการณ์เศรษฐกิจตรงนี้ไปให้ได้ค่ะ
ค่ะ
เช้านี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุลนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ